ตั้งแต่ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์อุบัติขึ้นมาบนพื้นโลกหลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนไปไม่ใช่เพียงแค่สภาพแวดล้อมโดยรอบแต่ตัวของมนุษย์เองก็เปลี่ยนไปมากเช่นเดียวกันจากที่เคยอาศัยอยู่ในถ้ำตามป่าตามเขาดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์หาพืชผักผลไม้กินในป่าและยังพูดไม่เป็นภาษามนุษย์ก็พัฒนาสู่สังคมที่ใหญ่ขึ้นมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นมีการทำการเกษตรอุตสาหกรรมและสร้างสรรค์เทคโนโลยีสารพัดประโยชน์ขึ้นมามากมายและในแง่ของกายภาพร่างกายของมนุษย์ก็มีวิวัฒนาการมาโดยตลอดอย่างเช่นเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วความสูงเฉลี่ยของมนุษย์เพิ่มขึ้นสิบเซนติเมตรและเมื่อหกสิบห้าปีที่แล้วอายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ก็เพิ่มขึ้นยี่สิบปีส่วนในแง่ของสมองบอกได้เลยว่าสมองมนุษย์มีศักยภาพสูงสุดมากกว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้โดยที่ในปี สองพันสิบสี่ ก็เคยมีงานวิจัยในประเทศญี่ปุ่นโดยการใช้ เค คอมพิวเตอร์ที่เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังมากที่สุดในโลกในเวลานั้นเพื่อที่จะหาคำตอบว่าจะต้องใช้พลังในการประมวลผลเท่าใดคอมพิวเตอร์ถึงจะมีความสามารถเทียบเท่ากับความคิดของมนุษย์ที่เกิดขึ้นในหนึ่งวินาทีและผลก็ออกมาว่าจะต้องใช้ ซี พี ยู มากถึง เจ็ดแสนห้าพันยี่สิบสี่ ตัวใช้แรม หนึ่งจุดสี่ เพนตาไบต์และต้องใช้เวลาในการประมวลผลอีก สี่สิบ นาทีจึงจะได้ผลลัพธ์ที่เทียบเท่ากับความคิดมนุษย์ที่เกิดขึ้นภายในหนึ่งวินาทีซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ชี้ให้เห็นว่าสมองมนุษย์มีความสามารถอย่างน่าเหลือเชื่อและลองคิดดูว่าโดยศักยภาพสมองที่มีมากขนาดนี้ในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้ามนุษย์ในตอนนั้นจะก้าวหน้ามากเพียงไรและสภาพของมนุษย์ในตอนนั้นจะเป็นอย่างไรซึ่งคำตอบนั้นนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันได้คาดการณ์เอาไว้ว่าด้วยความก้าวหน้าของมนุษย์ในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้าจะเกิดการประสานกันระหว่างร่างกายทางชีวภาพกับเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นมาซึ่งน่าจะเป็นในรูปแบบของการใส่นาโนบอทหรือหุ่นยนต์จิ๋วเข้าไปในร่างกายซึ่งความเล็กจิ๋วของนาโนบอทที่ว่านี้มันเล็กกว่าความกว้างของ ดี เอ็น เอ ถึงสิบเท่าซึ่งในตอนนั้นเทคโนโลยีนาโนบอทดังกล่าวก็น่าจะมีความสมบูรณ์อย่างขีดสุดมันน่าจะรักษาและแก้ไขความผิดปกติในร่างกายของมนุษย์ทั้งหมดได้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันกำจัดโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายให้หมดไปสามารถซ่อมแซมร่างกายได้จากภายในไปจนถึงการตัดแต่งพันธุกรรมและลองนึกดูว่าเมื่อร่างกายของมนุษย์เต็มไปด้วยนาโนบอทจำนวนมากที่มันแทรกตัวอยู่ทั่วทุกจุดมันอาจจะทำให้เราสามารถตั้งค่าร่างกายสามารถออกแบบระบบภายในออกแบบคุณลักษณะของบุตรหลานผ่านทางการตัดต่อ ดี เอ็น เอ ซึ่งก็อาจจะรวมไปถึงการเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้ของสมองให้สูงมากขึ้นไปอีกยกตัวอย่างเช่นสามารถจดจำและเข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายจากที่ในปัจจุบันภาษาที่มนุษย์ใช้สื่อสารก็มีมากถึง เจ็ดพัน ภาษาแต่ทว่าด้วยความก้าวหน้าของนาโนบอทมันจะทำให้มนุษย์สื่อสารกันแค่ไม่กี่ภาษาหรือไม่ก็อาจจะพูดภาษาเดียวกันทั้งโลกถัดมาเป็นในเรื่องของผลจากสภาพแวดล้อมซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีว่าปัญหาภาวะโลกร้อนเป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้และถ้าหากว่าไม่สามารถจัดการได้อย่างเด็ดขาดแล้วปล่อยให้โลกร้อนขึ้นเรื่อยๆจนถึง หนึ่งพัน ปีข้างหน้ามนุษย์อาจได้รับรังสี ยู วี ในปริมาณที่มากเกินไปมากซะจนผิวหนังเกิดการวิวัฒนาการให้มีสีเข้มมากกว่าเดิมเพื่อใช้ในการป้องกันรังสี ยู วี และด้วยสีที่เข้มขึ้นนี้มันก็จะทำให้ความแตกต่างเรื่องสีผิวหายไปและเนื่องจากอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นร่างกายของมนุษย์อาจวิวัฒนาการให้มีส่วนสูงเพิ่มมากขึ้นและลำตัวผอมลงเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนออกจากร่างกายซึ่งวิวัฒนาการเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับแต่อาจจะต้องใช้เวลาหลายร้อยปีหรือไม่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้าหากมนุษย์สามารถจัดการกับภาวะโลกร้อนได้ก่อนและด้วยระยะเวลามากถึง หนึ่งพัน ปีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็คือการกลายพันธุ์ซึ่งเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมเทคโนโลยีอาหารและวิถีชีวิตของมนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงไป ยกตัวอย่างเช่น มนุษย์อาจจะมีนัยน์ตาสีใหม่ๆ อย่างเช่นสีแดงหรือสีม่วง หรือไม่แน่ว่าอาจจะมีภาวะเทตราโคมาซีเกิดขึ้นกับมนุษย์จำนวนมาก จนกลายเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งภาวะที่ว่านี้มันคือภาวะที่ทำให้มองเห็นช่วงแสง และเฉดสีที่มากกว่าปกติถึงหนึ่งร้อยเท่าและในแง่ของมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ ผลจากนาโนบอทและการตัดแต่งพันธุกรรม จะทำให้มนุษย์ที่เกิดมาในยุคต่อๆไป จะเป็นในสิ่งที่พ่อแม่ได้ออกแบบไว้ล่วงหน้ายกตัวอย่างเช่น การปราศจากโรคประจำตัว การตัดต่อพันธุกรรมให้ออกมามีหน้าตาดี มีสรีระตามที่ต้องการ ร่างกายมีความยืดหยุ่นและแข็งแรงทนทาน โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจะหมดไปจากมนุษยชาติ และแม้แต่การออกแบบความถนัดหรือความสามารถเฉพาะตัวไว้ล่วงหน้า ก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งการออกแบบมนุษย์เกิดใหม่ดังกล่าว มันก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าตัวแบบในอุดมคติ ซึ่งเป็นมนุษย์ที่ออกแบบมาให้มีลักษณะและคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่จะคิดได้ ซึ่งก็น่าจะมีอยู่เพียงไม่กี่แบบ จึงทำให้มนุษย์เกิดใหม่แต่ละคนมีความใกล้เคียงกันมาก หรือพูดง่ายๆว่ามาจากแม่พิมพ์เดียวกันทำให้ความแตกต่างระหว่างกันน้อยลงไปทุกที จนทำให้มนุษย์ส่วนใหญ่เหมือนเหมือนกันไปหมด และเมื่อความก้าวหน้าทางวิทยาการเหล่านี้ได้เจริญรุ่งเรืองจนถึงขีดสุด มันก็จะช่วยป้องกันมนุษยชาติจากภัยอันตรายได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรืออุบัติเหตุก็น่าจะป้องกันได้หมด ซึ่งก็จะทำให้มนุษย์มีอายุขัยเฉลี่ยเพิ่มมากขึ้น เว้นเพียงแต่ว่ามันมีเหตุการณ์สุดขั้วที่ไม่สามารถควบคุมได้ อย่างเช่นสงครามนิวเคลียร์ สงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อุกกาบาตพุ่งชนโลก หรืออะไรก็ตามที่มากกว่าขีดความสามารถของมนุษย์ และถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์เลวร้ายจนโลกใบนี้ไม่สามารถอาศัยอยู่ต่อไปได้ มันก็อาจจะถึงเวลาที่มนุษย์จะต้องย้ายไปตั้งรกรากที่ดาวเคราะห์ดวงใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นดาวอังคารที่อยู่ไม่ไกลมากนัก หรืออาจจะเป็นดาวเคราะห์อันไกลโพ้นที่มันอยู่ห่างออกไปหลายปีแสง ซึ่งณจุดนี้มนุษยชาติอาจจะต้องละทิ้งร่างกายทางชีวภาพ เนื่องจากเป็นอุปสรรคในการเดินทางข้ามอวกาศ ดังนั้นรูปแบบชีวิตมนุษย์อาจจะเป็นการเอาความคิดจิตใจ จิตใต้สำนึก ความทรงจำ และข้อมูลทุกอย่างที่มีอยู่ในสมอง แปลงให้อยู่ในรูปของดิจิทัล แล้วเก็บข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ในฮาร์ดดิสก์หรือในเทคโนโลยีจัดเก็บข้อมูลอื่น จากนั้นก็เอามันออกเดินทางไปกับยานอวกาศ มุ่งหน้าสู่ดาวเคราะห์ที่เป็นบ้านหลังใหม่ จากนั้นก็จะมีการสังเคราะห์ร่างกายใหม่ขึ้นมา แล้วเอาข้อมูลรายบุคคลใส่ลงไป เพื่อนำมนุษยชาติไปสู่อนาคตใหม่ที่ยาวไกลมากกว่าเดิมแต่ถึงอย่างไรก็ตาม เนื้อหาทั้งหมดที่กล่าวมานี้ มันเป็นเพียงแค่แนวคิดของมนุษย์ในยุคปัจจุบันเท่านั้น ซึ่งอาจจะมีบางส่วนที่เกิดขึ้นจริงบ้าง หรือไม่ก็อาจจะไม่มีอะไรเป็นจริงเลย มีเพียงแค่เวลาเท่านั้นที่จะตอบคำถามได้ว่ามนุษย์ใน หนึ่งพัน ปีข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร